กำลังคือฐานนี้คือทีมงานของ ขวัญใจมหาชนนะครับผมแอ๊ดเทวดานะครับผม
รอฟัง รายการบั้งไฟมืออื่นนะครับหรือติดตามทางเพจก็ได้นะครับ
มื้อนี้สร้างไงมาอีกนะครับมื้อนี้ อาจารย์แอดมาอีกนะครับผม
ชัยการยาง ฐานหนึ่งนะครับฐานสองเป็นแอดเทวดา หลังจากชัยการยางจะเป็นเก่งเจริญติดตามไปด้วยหมอนทอง หมอนทองซื่อๆต่ออย่าใส่ทองคำต่อ
ลำโตนี่ไม่ต้องถามถึงนะครับผมเรื่องความสวยงามนะครับ
กับทีมงานเก่งเจริญและกับหัวทองคำเตรียมเกิดรถสถานนะครับต่อจากคู่นี้นะครับ หลังจากนั้นที่ท้ายรายการเลยหมอนทองนะครับหมอนทองกับเบิ้งว่า เขาทานไหนไหมนะครับ
30 65 30 65เชิญ
ครับพี่น้องเพิ่มมาได้นะครับใช้การยาง30 65นะครับ ขยับได้นะครับทางแอดเทวดา แต่งไปก่อนเด้อเดี๋ยวทางบอลอดจะบอกนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายัง 90% อยู่นะครับ กำลังไล่ความพร้อมไล่ความเรียบร้อยย่อยพลังลงมาเรื่อยๆนะครับ ใช้กันยาง ง่ายๆนะครับในบันช่างจันทร์ เพื่อกระบอกยี่ห้อนะครับเพื่อกระบอกยี่ห้อแล้วนะครับเชิญท่าน
แก้ไขราคาสร้างใหม่เด้อ มันเป็น35 65 35 65
โอ้ ครับผมเป็นอย่างแก่ก่อนจุด ผมเป็นจุดเราจะแก้35 65นะครับขออนุญาตท่าน กับพี่กับน้องนะครับเรียงลง
ออกมาแล้วนะครับ
ออกมาแล้วนะครับ ออกมาไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนสีเทาท่าน ตาเปล่าก็ชัดเจนแล้วนะครับ ชัดเจน สบายสบายนะครับ
จากขาวออกมาหาฝ่าน้ำเงินฝ่าเท้านะครับเท้าก่อน กลาง มาก่อนล่างเท้าหนาๆอีกจะรอยจะเคลื่อนตัวมาหาขาวแจ้ง นะครับจากขาวแจ้งแล้วจะลด ออกมาหา ตะเข็บฝ่าเท้าดำหนานะครับคอยลดกระเคลื่อน จากเท้ามาหาขาวลุลัว ล่อรีสุดท้ายเลยนะครับ เข้าไปไม่ไป ตามลงมา155
ไปคุยกับทีมงานเทวดาเลยนะครับมาคุยกันเลย
เดี๋ยวเมฆมันจะนี่เปิดจังหวะก่อนนะครับคุยแอดให้ได้ทันเด้อ คุยเลยนะครับแอดเทวดา พี่น้องรอคอย กับติงเจริญฐานที่หนึ่งหัวทองคำต่อแอดเทวดานะครับ สำหรับหมอนทองเตรียมไปเรื่อยๆเตรียมไปเรื่อยๆหมอนทองนะ
พิธีพิถัน ทุกขั้นตอนนะครับผม สำหรับอาจารย์ใหญ่ อาจารย์แอดของเฮานะครับผม
คุยทางแม่เทวดากันเด้อ มี แจกที่อย่างอยู่นะครับ ธรรมดานำครับ เก่งเจริญฐานที่หนึ่ง หัวทองคำต่อเทวดานะครับทางทีมงานหมอนทองฐานที่หนึ่งเด้อต่อเก่งเจริญนะครับเฮียหมอนเอาเก่งเจริญเด้อเฮียหมอนเด้อฐานที่หนึ่งนะครับ
เลขกำกับนะครับผม 70 10 วินาทีครับผม
ไฟดันไปเรียบร้อย
370 ถึง 410 วินาทีนะครับผม สำหรับทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับผม ไปรอลุ้นรอชมครับผมว่าสิ
ขยับตั้งขยับ
ข้ามเลขกำกับได้บ่นะครับผม เมื่อวานติดฐานนะครับผม
เอาพี่น้องไว้นะครับ
เบิ่งว่ามื้อนี้สิแก้มือได้บ่นะครับผม
แล้วนะครับ ขยับครับ ขยับพี่น้องขยับเลย หนึ่ง ศูนย์ ลง จ้าจ้า ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ครับ ทีมงาน แอ๊ดเทวดา จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
องศาถนัดบ่
เบิ่งกันนะครับ
ฐานน้อยๆ นะ
เป็นบั้งไฟติดฐานหน่อยๆ โน้มโตไหลยาว
ยังบ่
ยังบ่ได้เวลา กำลังสิได้เวลา
องศา
เริ่มโยก
องศาบ่หลายปานใดนะครับผม
นะครับ ในตำแหน่งที่
ติดฐานเล็กน้อยแล้วก็ออกถอดลุ่มๆ นะครับผม
สูงนะครับ แต่องศานี่ ยี่ห้อหางนี่
องศานี่ต้องเอาเบามาสู้อย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นว่ามันสิเบาได้บ่นะครับผม เลขเกิบก็คือ 70 นะครับผม เลขหมวกก็คือ 10 วินะครับผม
เป็นบั้งไฟปลายหางเป็นฟากน้ำนะครับ
แต่ว่าไปถึกทางนะครับผม ลมส่งกลับนะครับผม
ควันยังติดโปรยปรายตลอดนะครับ สำหรับแอ๊ดเทวดา หัวไฟก็แย้มเปิดเรียบร้อย
ต่อไปเป็นหลัง
คุย
หลากควันมาบางๆ เบาได้ แต่ก็ต้องลุ้นที่ระดับนะครับ ลุ้นองศา
เบิ่งองศานะครับ องศาบ่สูงปานใดนะครับผม
100 กับ 10 คะแนนผ่านไป
เดี๋ยวมารอลุ้นว่า
ไปลุ้นกันไปครับ
สิหาเลขเกิบพ้อบ่ครับผม 70 นะครับผม
องศานี่
เมฆไหลบังครับ
องศาจะพ้อหรือไม่นะครับผม
โอ้
องศาบ่สูงนะครับผม
แต่ยังคงวนเบาๆ ครับ
องศาอยู่ระดับนี้นะครับ ก็บ่
ไปเรื่อยๆ
องศาบ่สูงนะครับผม แต่ว่าประมาทบ่ได้นะครับผม ประมาทแอ๊ดเทวดาบ่ได้นะครับผม
ร้อยบ้านนี่นะครับ
ปีศาจหางจากหัวเมืองนะครับผม สิเอาชนะเลข 70 ได้บ่นะครับผม เดี๋ยวโปรดติดตามนะครับผม
หนึ่งนะครับ ทำเวลานะครับ ลดระดับตามลงมา หนึ่ง 345 345
345 คะแนนนะครับผม สำหรับทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับผม แก้มือบ่สำเร็จนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม องศาบ่พอนะครับผม องศาต่ำๆนะครับผม ได้ฮอด 345 นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม กะเป็นกำลังใจให้ทีมงานอีกนะครับผม บ่ผ่านมานี่สี่ห้าบั้งแล้วครับผม สี่บั้งห้าบั้งติดต่อกันแล้วนะครับผม บ่รู้ว่าทางเหล่าน้อยของ
ฐานที่ 2 ของทองคำนะครับ
ไชลิเปากับดอมกับปอมดับเป็นจั่งใดนะครับผม อันนี้อยู่ที่บ้านทุ่งนะครับผม